สวัสดีครับ
อ่ะเป็นยังไงบ้างวันนี้มาร่วมงานกับที่โกนหนวดโกนไวไม่บาดผิว
ก็ดีใจครับคำว่าโกนหนวดจนได้ดีมีอยู่จริง
เออมันได้ดียังไงเล่าให้ฟังนิดนึง
ก็คือผมเป็นคนใช้ที่โกนหนวดไฟฟ้าอยู่แล้วมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่เด็กๆแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีการโกนผ่านโซเชียลบ้างตั้งแต่ลูกค้ายังไม่เข้าจนลูกค้าเข้าผมก็ตกใจเอ๊ะแฟนๆเราส่วนมากเป็นผู้หญิงแต่ว่าที่โกนหนวดเข้าก็เฮ้ยแสดงว่าโกนจนได้ดีมีอยู่จริง
เออเขามองเห็นอะไรแบบตอนที่เราโกนหนวดหรือเปล่า
อาจจะมองเห็นอะไรในตัวผมบ้าง
หรือว่าเราโกนหนวดแล้วเราแบบมีท่าแบบอะไรอย่างนี้ไหมที่เขามองเห็น
ผม อาจจะใช่มั้งไม่รู้ครับก็อาจจะเห็นว่าเป็นคนที่ใช้อยู่แล้วมั้งก็เลย
เออแต่เราเห็นคุณทำท่าแบบว่าโกนหนวดแบบว่านี่อยู่นะเซ็กซี่นะตอนโกนหนวด
ผมก็โกนตามจุดที่มันมีแต่ตอนเล่นเกมมันมีจุดอื่นด้วยไงก็แปลกใจ
เออ
หนวดไม่เคยขึ้นถึงตรงนี้เลย
เออปกติโกนหนวดทุกวันไหมหนวดเราขึ้นบ่อยไหม
ประมาณสามวันเฉลี่ยครับ
แต่ก็ถือว่าโกนแล้วแบบหน้าเด็กลงนะ
คือถ้าเกิดออกอีเวนต์ต้องโกนอยู่แล้วเพราะว่าหนึ่งมันจะขัดใจผู้จัดการแล้วก็ช่างแต่งหน้า
อ่ะ
เพราะว่าเขาดูไม่สบายใจหน้าดูไม่เกลี้ยงอะไรเงี้ย
เออแล้วเขาโกนมาจากบ้านเลยหรือว่าเขาไปไปจับโกนแบบหน้างานอะไรอย่างนี้ไหมทำไมวันนี้ไม่โกนหนวดมา
มันก็มีบาง มีบางครั้งที่ลืมบ้าง
อ่า
ทางช่างก็จะมีอยู่แต่ว่าเขาก็จะ
อ่า
adapt บางทีเป็นที่โกนคิ้วอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไม่เกลี้ยงอ่ะสู้เราโกนมาแต่บ้านก็ดีกว่า
อ่า เอออันอย่างวันนี้เรามาเนี่ยเราพบแบบไปได้ทุกที่เลยนะพกได้ติดตัวเลยนะ
ใช่ใช่ใช่คือคือก่อนหน้าลูกค้าจะเข้าหรือว่าตอนนี้ลูกค้าเข้าแทนผมก็พกไปอยู่แล้วเวลาเพราะว่าพอหนวดขึ้นบ่อยเคยมีงานต่างประเทศอ่ะสามวันมันก็ขึ้นแล้วอ่ะก็ต้องใช้แล้วผมใช้ที่โกนแบบอย่างเงี้ยไม่เก่งก็เนี่ยแหละได้ที่โกนหนวดไฟฟ้า
สะดวกนะ เออวันนี้เราได้ลองแล้วเป็นยังไงบ้างแบบดีกว่าอันเก่าๆที่เราใช้ไหม
อ่า
มีพัฒนาการอันใหม่
ดีกว่าครับเพราะว่าคือต้องบอกอย่างนี้คือรุ่นแรกที่ใช้ก็ใช้ของ Philips อันนั้นพ่อให้เป็นของขวัญ
อืม
คือเมื่อน่าจะเกือบสิบปีอ่ะตอนนั้นคือเขายังแบ่งเลยนะว่าเป็นรุ่นที่ไม่กันน้ำกับกันน้ำตัวใหม่เป็นกันน้ำเนี่ยแต่ตอนนี้คือเขาเอาตัวกันน้ำมาทำเป็นรุ่นใหม่ๆแล้วซึ่งสิ่งที่ได้คือเขาเรียกว่าอะไรมันไม่ระคายเคืองผิวเวลาโกนก็คือจะอ่อนโยนอะสิวก็จะไม่ขึ้นผู้ชายโกนหนวดสิวชอบขึ้นนะครับใช่ตัวนี้ก็คือไม่ต้องกังวล
อ่าก็คือแบบว่าไม่บาดผิวแล้วก็ไม่ทำร้ายผิวด้วย
ใช่ใช่ใช่
อย่างวันนี้ก็มีแบบกิจกรรมสนุกสนุกกับแฟนๆด้วยเป็นยังไงบ้างคะ
เล่นเกมกับแฟนๆทีไรก็ดูปั่นป่วนเนี่ย
เออ
แต่ก็ก็สนุกก็ดู enjoy เหมือนเหมือนเหมือนได้เล่นกับเพื่อนแหละเพราะว่าผมก็ take แฟนๆเหมือนเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วอะไรเงี้ย
เออเพื่อนแฟน
ก็ เออไม่อยากให้มีระยะห่างมากไปหน่อยก็จะสนิทกันก็เหมือนเล่นแกล้งกับเพื่อน
เอออย่างเราแบบชอบเป็น feel เพื่อนหรือ feel แฟนเยอะกว่ากันที่ที่มาในวันนี้
feel feel เพื่อนนะ
คุณ feel เพื่อนเหรอ
ใช่
เล่นเกมแบบสนุกสนาน
ไม่มีใครอยากใกล้ผมอะจากที่ดู <laughs> ดูไม่มีใครอยากใกล้เท่าไหร่
ไงพอเราโกนหนวดมาแล้วหน้าเด็กไงเราดูหล่อขึ้นกว่าเดิมเราห ไม่เขินหรือเปล่า
ขอบคุณครับ
อ่ะงั้นฝากอ่าฝากผลิตภัณฑ์แล้วฝากงานวันนี้
ครับผมก็ตอนนี้ Philips เขาก็เปิดตัวที่โกนหนวดใหม่ ก็ก็ฝากไว้ได้ครับ ผมรู้สึกว่าใครที่เป็นผู้ชาย จริงๆหนวดมันขึ้นบ่อยอยู่แล้วแหละ แล้วก็พอเป็นใบมีดเนี่ยมันก็จะทำให้เป็นตออะไรเงี้ย ตัวนี้ก็จะง่ายขึ้นก็จะตัด แล้วก็ มันเหมือนไม่ต้องมีขั้นตอนแบบ สมมติว่าเราจะอาบน้ำแปรงฟันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยโกนหนวดอ่ะมันจะเป็นสามขั้นตอนละ คือตอนนี้ขั้นตอนโกนหนวดมันเร็วมาก ผมเองไม่เกินหนึ่งนาที เสร็จก็เลยไม่รบกวนเวลาเลยแล้วก็สะดวกด้วยจริงผมว่าก็ลองเปิดใจใช้ดูครับ ผมว่าดี
ซื้อฝากเพื่อนฝากแฟนอะไรอย่างงี้ได้
ใช่ซื้อไปฝากเพื่อนฝากแฟนได้หมดเลย
ฝากคนที่เรารักอะไรอย่างงี้
หรือขายต่อก็ได้ แฟนๆก็คงไปขายต่ออยู่ปะ
แล้วก็จะมีคนซื้อไปฝากแบบคนที่เรารักด้วยอย่างงี้ไงใช้ได้
จริงผมอยากคนที่เรารัก ได้ได้ก็ใช้ได้ครับ ก็เนี่ย
เป็นของขวัญอย่างนี้เนาะ
เอาที่บ้านผมไปใช้
งานอัปเดตผลงานนิดนึงค่ะช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง
ช่วงนี้ซ้อมคอนเสิร์ตเป็นหลักเลยครับ แทบจะทุกวันเลย เพราะว่าคอนเสิร์ตก็ อีกเดือนหนึ่ง อีกเดือนหนึ่งต้องโชว์แล้ว ก็ธีมเป็นลูกทุ่งด้วยมันก็จะยากประมาณหนึ่งเลย ยากเลยสำหรับผมนี่เหมือน พูดว่าไง
ไม่ถนัดเหรอ
ไม่ถนัด
ไม่ถนัดเลย
ต้องจับทีละคำคือผมไม่ได้ฟังเพลงลูกทุ่ง อยู่แล้ว คือหลาย คนในทีมก็ถามว่าไม่เคยผ่านหูเลยเหรออะไรเงี้ย คือพ่อผมเป็นต่างชาติที่ผมผ่านก็จะผ่านแบบเพลงคันทรีอะไรเงี้ย เพลงคาวบอย มันก็คงจะเป็นลูกทุ่งของต่างชาติมั้ง แต่ว่าอย่างคนไทยเราก็ผ่านบ้างอะไรเงี้ย คือ เหมือนผมจะร้องเพลงไหนก็ต้องมาเรียนทีละคำเลยว่า คำนี้ออกเสียงยังไง เพี้ยนเสียงยังไงอะไรเงี้ย ทีละคำเลย ยากยากมาก
ยาก มีแบบ ทำไมถึงต้องเป็นเรา ทำไมถึงต้องเป็นธีมลูกทุ่ง คอนเซ็ปต์มันได้แบบแรงบันดาลใจมันได้จาก reference มาจากไหนบ้าง
ผมไม่รู้
เราไม่ได้เป็นคนคิดหรอ
ไม่หรอกคิดว่าเราทำคอนเสิร์ตกันบ่อยแล้ว แล้วมันมีหลายธีมแล้วครับ เอ่อ ลูกทุ่งยังไม่เคยทำมั้ง ก็เลยอยากจะ ลองอะไรใหม่ๆกัน ก็ผมคิดว่าก็น่าจะเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้าย แล้วแหละที่ได้ลองทำ เพราะว่ามันลูกทุ่งทั้งคอนเสิร์ตจริงๆ แล้วก็ยังไม่เคยเห็นใครลองทำเลยมั้ง ก็คงจะแปลกใหม่
อะอย่างนี้
ก็ไปดูได้ครับ
ถ้าเราไม่ถนัดในเพลงลูกทุ่งอ่ะแล้วเวลาเราเลือกเพลงมาร้องอะเราจะเลือกจากเพลงจากอะไรอะคะ
เลือกเพลง
ได้ว่าให้พี่วอลแบบเป็นคนช่วยเลือกมาอะไรอย่างเงี้ย
ที่ จริงๆทีมเป็นคนช่วยเลือกครับ แล้วก็มีที่เราพอผ่านหูบ้างอะไรเงี้ย ก็จะเสนอไปส่วนมากจะเป็นเพลงที่ mass mass แหละ เคยได้ยินกันก็เลยถึงจะพอร้องได้ บางครั้งเราไปกินข้าวร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยอ่ะพ่อค้าแม่ค้าจะเปิด เคยได้ยินเข้าหูมาก็เลยอาจจะได้ยิน ก็เลยได้ใช้เพลงพวกนั้นบ้าง
เก็บไว้ใน record เลยว่าต้องแบบเพลงนี้ต้องมีในคอนแน่นอน
แต่ว่าประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมไม่รู้จัก ไม่เคย
จริงเหรอเออแล้วแล้วทีนี้เราแบบเราซ้อมไปได ประมาณ ความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ แล้ว
part part ร้องอย่างเดียวอะครับน่าจะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้
อืม
แล้วครับผมตอนนี้ก็เหลือ part ทำโชว์ ของแต่ละคนซึ่ง ผมขาพลิกพี่วอผ่าเข่า แล้วลูกลูกทุ่งมันต้องมันขยับตัวหน่อยยังไม่หายดีก็
อ่ายังไม่หาย
แต่คิดว่าทันงาน
เราก็ต้องมีโชว์แบบว่ามี guest แบบว่าเลือก guest มาจากอะไรยังไงคะเพราะว่าเราเป็นทีมลูกทุ่งไง
เลือกเกณฑ์มาจากความ
เราเป็นนักร้องลูกทุ่งไหมหรือว่ายังไง
เป็นครับ mass mass ในหมู่ลูกทุ่งก็ก็ต้องตรงตามธีมครับซึ่งก็แปลกใจเขาเขามีชื่อมากนะแต่เขาก็ก็รับงานเรานะก็ก็ตื่นเต้นแทนแฟนๆครับ
มีแบบ spoil ได้ไหม ว้าวแน่นอน
พี่วอ spoil ไปแล้ว จริงแล้วแฟนๆบางกลุ่มก็อาจจะรู้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงเหรอ
มั้งผมไม่
มีบางคนที่ติดต่อไปแล้วแบบไม่ได้ไหม เลยอยากให้มาอะไรอย่างเงี้ย
เออ ไม่ชัวร์เลยครับรู้สึกว่ารอบนี้น่าจะง่ายนะไม่ไม่ไม่มีปัญหาเลย
อืม หรือว่าเขาดูจาก อี พี ที่แล้วของคอนเสิร์ตเห็นว่ามันสนุกสนานมันแค่ไหนเขาเลยอยากมาแบบร่วม enjoy แบบว่า
อ่ะ ก็เขาเขาอาจจะว่างอยู่พอดี
เออแล้วจะมีแบบว่า part ของโชว์มีมี part ของร้อง part ของโชว์มันจะ
หมายถึงแยกกันใช่ไหมครับ
ใช่มันจะยากแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน
มันยากหมดอยู่แล้วเนี่ยผมพูดจริงคืออย่างลูกทุ่งอ่ะ มันจะมีสำเนียงของเขาอ่ะครับแบบ ลูกทุ่งภาคเหนือลูกทุ่งภาคอีสานลูกทุ่งภาคใต้ แต่ละคนเขาก็
คือเรามาทั้งสี่ภาคเลยเหรอ
ประมาณนั้นฮะ
เออ
แล้วเราเป็นคนภาคกลางที่ไม่เคยพูดอะไรเงี้ยแล้วแต่ละคนมีสำเนียงเหนือไม่เหมือนกันอีกบางเพลงเป็นเพลงฉ่อยอย่างเงี้ย
อืมไม่มีเพลงสอนด้วย
มันรวมอยู่ที่เนี่ย มันรวมอยู่ที่นี่หมายถึงว่าลูกทุ่งแต่ว่าสไตล์ร้องฉ่อยเหมือนสวดมนต์อ่ะ
อ๋อ
อ่านะ อะไรเงี้ย
เออ
มันจะประมาณเนี้ย
แล้วภาคไหนยากที่สุดที่เราซ้อมมาแล้ว
ภาคที่ไม่ใช่ภาคกลางอ่ะ
<laughs> ทุกภาค
อย่างเหนือผมยังพอคุ้นเคยอยู่บ้าง
เออ
แต่ อย่าง
ภาคใต้ยากไหม
ยาก ยากหมดเลยพวกนี้ยากเลยแล้วแบบ
อ๋อถึงได้ได้เห็นโชว์แบบเป็นสี่ภาคเลยใช่ไหม
เพลงแล้วกันนะโชว์อาจจะไม่ไม่รู้ spoil ไปเยอะแล้วนะเนี่ยไปไปรอดูแล้วกันครับไปบัตรบัตรยังพอเหลืออยู่นะครับผมยังซื้อได้อยู่ก็
เออ ยังซื้อบัตรได้อยู่ใช่ไหมเออซื้อบัตรได้ทางไหนคะ
ซิปอีเวนต์มั้งครับ
ซื้อ
ใช่ ซื้อบัตรได้ทางนี่เลย official ประกาศไปแล้วทางซิปอีเวนต์นะครับบัตรยังพอเหลืออยู่สามารถไปดูในงานได้สนุกจริงผมว่ามั่นใจว่า
เอออ่าติดตามไปทางเพจเราเชียว
คือตัวเพลงมันคัดมาเพื่อความสนุกสนานอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คุ้ม คุ้มแน่นอนครับ
อ่า ยังซื้อหากันได้อยู่เนาะบัตร
ยังหาได้อยู่ครับผม
อัปเดตเรื่องซีรีส์นิดนึง ที่กำลังถ่ายทำอยู่ไหมที่ว่า
อ่ะซีรีส์ยังครับ
เออ ยังไม่เริ่มหรือว่ามีแบบไปเวิร์กช็อปกันแล้วบ้างคะ
อ่า ต้อง ต้องรอให้คอนเสิร์ตจบก่อนครับแล้วเดี๋ยวทุกอย่างก็จะเริ่ม ผมไม่มั่นใจว่าจะได้เริ่มดูประมาณตอนไหน
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนไหน
คือทีมเขียนบทแล้วผมคิดว่าเขาก็น่าจะ work อยู่ แต่ว่าพอตัวเราเราแบ่งชัดเจนแล้วคือ ทำที่มันใกล้เต็มที่ก่อน คือถ้าเกิดแบ่งคิดหลายเรื่องเลยมันเครียด แล้วมันไม่เต็มที่อะไรเงี้ย ก็คือเอาคอนเสิร์ตก่อนคอนเสิร์ตก็หนักมากแล้ว แล้วก็คิดว่าหลังจากคอนเสิร์ตจบก็พักพักไม่นานหรอกเราก็ต้องลุยกันต่อ
งั้นขอย้อนไปคอนเห็นว่าของคุณมีอะไรนะ วงแท่งไฟ ใช่ไหม
อ่าใช่ครับใช่ใช่
มันแบบว่าน่ารักมากเลยนะมันแบบแบบผสมผสานกันกับอ่าอะไรนะ
มีความเป็นด้อมเราแล้วกัน คือด้อมเราตั้งหมูยอไก่ยออะไรเงี้ย
เออ
แล้วพี่วอเขา เขาไม่ได้เป็นแค่ศิลปินนะเขาเขา เขาได้ทำงานออกแบบด้วย เขาก็ก็เหมือนได้เป็นเป็นดาราด้วยได้ทำงานออกแบบด้วย ก็คงชื่นชอบ แล้วก็ เท่าที่ผมจำได้เหมือนบงนี้ คิดตั้งแต่คอนเสิร์ตรอบก่อน เป็นแนวปืนปืน แต่ว่าผลิตไม่ทัน เพราะว่าพวกนี้มันจะต้องไปหล่อแม่พิมพ์อะไรขึ้นมานาน ก็เลยได้มาใช้ในรอบนี้ ซึ่งก็แปลกใหม่จริงๆ ไม่เคยเห็นบง
เออค่อนข้างแปลกใหม่นะเพราะว่ามันเป็นเหมือนปืนเหมือนปืนยิงเลเซอร์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ข้อดีคือแปลก ข้อเสียอาจจะ
การใช้งานนี่เราทดลองหรือยัง
อาจจะ อาจจะเทอะทะ ไปถึงในภาพเราไปเอาไปใช้ในคอนเสิร์ตเกาหลีอะ
เออจะไม่ไปยิงหัวคนข้างหน้าใช่ไหม
แต่ มันก็อาจจะเทอะทะแต่ว่าโดยรวมแล้ว user friendly นิดนึงครับ มันก็จะไม่อันตรายกับเราหรืออะไรมันก็แข็งแรงอยู่แล้วก็มีหลายสี
เออเราเน้นความน่ารักเรามีส่วนร่วมอะไรกับปืนฉีดปืนไม่ใช่
อ๋อแล้วก็ในงาน ปืนฉีดน้ำไม่
เรามีส่วนร่วมอะไรกับแท่งไฟนี้ไหม
ผมมาหลังๆครับมาในขั้นตอนแบบออกความเห็นเรื่องสีอะไรเงี้ย
อ่า
ก็ ตอนแรกมีแปดเก้าสีอะแต่สุดท้ายต้องเคาะมาหนึ่งสี เพราะว่าทำของหลายๆ เอส เค ยู มันขายยาก ผมว่าก็หนึ่งอันเดียวเลย แล้วก็ก็ขายไป แต่อยากให้ทุกคนมีนะ เพราะว่ามันไปร่วมจอยในคอนเสิร์ตได้ เหมือนแสงมันจะลิงก์กันอะ โชว์ทำแสงกันในปืนก็จะลิงก์อย่างนั้น
มีความสามารถพิเศษอะไรไหมคะ present นิดนึง
อ่าเป็นบงที่ไม่เหมือนบง ไม่ก็รู้สึกว่ามันคือ
ไม่ได้มีไฟ
ได้ได้ได้รำลึกได้ผมว่าได้ดีไซน์อะ
เออ
งานมันเหมือนงานดีไซน์อะ
เออแล้วมีเรามีเห็นของจริงหรือยัง
เห็นแล้วเนี่ยเอาจริงๆทีมเอามาอยู่นะเดี๋ยวหยิบให้ดูไหม
ไหนมี present ไหมคะเอามาไหม
มีมีบงไหมนะ
เอาวงมาไหม
บง เห็นไหมไหนแล้วเอามาสิ
present นิดนึง เราจะเป็นการ unbox แท่งไฟของ
อ่าเป็นไง
หมูยอและไก่ยอ เออใช้ยังไงคะใช้ยังไง
อืม
อันนี้คืออะไรคะอันนี้คืออะไร
อันนี้เสืออันนี้เสือ
เราต้องมีเสือด้วยเหรอ
เอาเอาไปคอนเสิร์ตลูกทุ่ง
เอานี่เราอันนี้เราต้องคือหรือว่ามันแจกให้ในงานคะ
ไม่เอาจริงนะผมไม่เคยเห็นเสือไหนที่สวยขนาดนี้มาก่อน
เออ
คือเสือส่วนมากเราจะเห็นหลายสี
เอา present ทีละอย่างก่อนก็ได้
ไม่รู้แกะไม่เป็นอ่ะแต่ว่าข้างในมี
แกะไม่ได้ค่ะพี่ศิลปินแกะเสือไม่ได้
เออเขามัดเงื่อนอะไรไม่รู้อะ
อ่ะพี่ present ปืนก่อนก็ได้พี่แกะ
อ่ะ present ปืนแกะยากแกะหน่อยฮะ
แกะแกะรอค่ะเดี๋ยว present อ่ะ present แท่งไฟรอ present แท่งไฟรอ
อ่ะ present ปืน present ปืน นี่ก็สีสวยสีสวย
เออน่ารักเนาะ
นี่
เออแล้วเวลาเราแบบต้องการชูแท่งไฟเราทำยังไง
หุ้ยแกะได้พอดีเลยไม่น่าเชื่อ
ไหนเราอ่ะเราชูเราชูแท่งไฟเราก่อนว่าเราใช้ใช้งานเราใช้ยังไงเราใช้พื้นที่เยอะเหมือนกัน
ไม่วันนี้ผมไม่ได้มาขายเสื้อ
เราไม่ได้ถ่ายเรา present เฉยๆ
เพราะพอผมผมเมื่อยผมก็จะกางอ่ะผมก็นั่ง
เออเราจะนั่งร้องเพลงบนเวทีเลย
คือมันมันเป็นประโยชน์ได้เวลาใครไปบางแสนไปอะไรอย่างเงี้ยเราเราไม่ต้องไปเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อยอ่ะก็เลยอ่ะตอนนี้ต่อได้ละ
อ่า present พอประมาณนึงเนอะการใช้งานทดสอบแล้วใช้ได้แน่นอน
ไม่มีสองสีด้วย
เออมีเสียงด้วยไหม
เสียงเสียงไม่มีเสียงเสียงเสียงไม่มี
เราผลิตมันมีเสียงไหม เออนะอันนั้นฝากแฟนๆติดตามแฟนคอนนิดนึงค่ะแล้วก็ผลงานที่จะเห็นทั้งสองคนในปีนี้
ครับก็ฝาก ได้ก็ฝากติดตามคอนเสิร์ตด้วยครับผมคือบัตรยังพอมีเหลืออยู่ครับก็สามารถมาจอยได้ใครไม่ว่างก็สามารถไปดูบัตรไลฟ์ได้เช่นกันนะครับผมหรือก็ใครยิ่งไม่ว่างไม่สนใจเลยเนี่ยคือเสื่อผมรู้สึกว่าสวยงามมาก
หาซื้อไปนั่งที่บ้านได้
นั่งที่บ้านได้ให้เอากงอาม่าอาซิมคุณยายอะไรเงี้ยได้หมดเลยอันนี้ก็แปลกใหม่ครับมีดีไซน์ไปใช้ได้บอกต่อเพื่อนคนน่ารักกันเนี่ยไม่ธรรมดาฝากด้วยครับ
อ่ะผลงานซีรีส์ผลงานซีรีส์จะ
ผลงานซีรีส์ก็รอต่อคอนเสิร์ตเลยครับแต่คิดว่าไม่ไม่ทันปีนี้แหละไม่น่าไม่น่าทันรออาจจะปีหน้าอาจจะทันก็รอเจอกันครับ
เออแล้วจะมีเพลงมีปล่อยเพลงด้วยไหมคะเพลงใหม่อะไรอย่างนี้ให้แฟนฟังไหม
ตามประสบการณ์
ความ
ปีละเพลงมีครับ
อ๋อปีละเพลง
อาจจะมีอาจจะมีรอติดตาม
อ่า ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ